เอา รถอีแตกพี่น้องผม รถอีแตกพี่เตียเนาะพี่น้องเนาะ เลยมาจอดอยู่นี่ อืม ตาย ไปเฮาก็ยังไปเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมออกหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีครับกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมอ่ะ พี่น้องว่าสมวกอันนี้ดีบ้ามีกสิจัดให้นะครับเด้อไปไปลุยกัน บ่พูดพามทำเพลง โอ้ย ฝ่าแรงฝนแรงพี่น้องเอ้ย มันสิได้อีหยังกินแล้วบ้ามีออกมาประมาณตีสามกว่าๆเด้นี่ เพราะว่าเฮาสิไปสองหม่อง ส่วนหนูบ่ได้ยิงเด้อพี่น้องเด้อบ่เอ่อบ่ได้ไปวื้อกับพวกเพราะว่ามันบ่ทันเข้ากองเขา ไปเช็คแล้วมันบ่ทันเข้ากองเขาพี่น้องผม เปิดไฟแจ้งๆเลย โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องโอ้ยมุดซ้ำ โอ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ อยู่มองนี่ตัวหนึ่งอยู่มองนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวกลับมา อยู่มองนี่ตัวหนึ่ง อยู่มองนี่ตัวหนึ่ง โอ้ย มันไฟแจ้งโพดบ่วะ ไฟแจ้งโพดบ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟแจ้งโพดคือพี่น้องบัวเห็นไฟแล่นเลย ลุบเลย โอ้ยผาดผาดอุ้ยผุนตัวหนึ่งเอ้า คือเกิดเหตุการณ์ประหลาดพี่น้องผม เกิดเหตุการณ์ประหลาดเดี๋ยวให้เบิ่ง พลาดช็อตอื่นได้แต่ว่าพลาดช็อตนี้บ่ได้เอ้าเอ้าแล่นแล้วแล่นแล้ว งูอันนี้มันกินมันกินปลาไหลบ่พี่น้อง นี่เบิ่ง มันแล่นหนีจากงูว่างหันพี่น้องปลาไหลหน่อยเฮาเอาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาไหลหน่อย นี่ เห็นกันสดๆเลยพี่น้องผม เห็นกันสดๆเลย เห็นกันสดๆเลยพี่น้องผม นั่นงูบาดนี่นั่น นั่นงู นั่นงูพี่น้อง เห็นอยู่ตัวเห็นนำกันอยู่ตัวนั่นตัวงูแล่นหนีจากงูว่างหัน แล่นหนีจากงูว่างหัน นี่ปลาไหล อุ้ยต้องหมานพี่น้องผมมื้อนี้ต้องหมาน ไป จังกลับมา ต้องหมานพี่น้องผม เอา เปิดน้ำแล้วมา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 พี่น้อง โอ้ เปิดหัวมาก็ดีเลยแนวนี้ ต้องหมานพี่น้องผม ใส่คำว่าต้องหมาน คือ คือแหงเถอะละน้ำบาดนี่ โอ้ปลาปลา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ต้องเจอตรงนี้ละ อืมอยู่นี่มันมีตัวหนึ่งเนาะ โอ้ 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 เห็นแต่ปลาไหลหน่อยพี่น้อง เอ้า ปลาลูกคอกงูนี่ก็ยังอยู่พี่น้อง แสดงว่าแม่มันอยู่เดียวนี่เด้นี่ นี่ ปลาลูกคอกปลาลูกคอก แต่ว่าแม่มันสิอยู่ไสซั่นล่ะ โอ้ยบรรยากาศเป็นตามีปลาไหลแห้งพี่น้องผม บรรยากาศเป็นตามีปลาไหลแห้งแต่บ่มี โอ้มันเงิดแท้วะ เห็นปลาไหลน้อยอยู่สองตัวอยู่แต่ว่าสิได้แทงอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องตัวนั้นพอเอาอยู่แต่ว่าอัน ตัวนี้จากงูนั่นบ่พอเอามันดอกมันตัวน้อย เอ๊ะปลาลูกคอกหมู่นี่บ่ใหญ่จักเที่ยพี่น้อง แล้วก็มีจำนวนน้อยลง บ่าวมีว่าแม่มันบ่อยู่แล้วเดะนี่ นี่แม่บ่อยู่แล้วแนวนี้ จำนวนน้อยลง <coughs> น้อยลงแล้วก็บ่เห็นแม่จักเที่ย แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วพี่น้องนี่ แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วเด้อครับเด้อ โอ้ไผเนาะมาเอา ไปเฮานี่ ไปไหมไหมพี่น้องผม ไปไหมไหม ไม้นี่เริ่มต้นดีเห็นปลาไหล สองตัว บ่ได้แทงแต่ว่า อีกตัวหนึ่งมันหน่อยงูไล่กิน ไปไม่ไม่ ไม้นั่นก็สิมีแตะงูแล้วบ่าวมีว่า นี่เด้พี่น้อง ส่วนงูตัวนั้นก็แปลกๆถือปูหนีบ นี่ปลาไหลพี่น้องผมนี่นี่ปลาไหล นี่ปลาไหลเลยครับเด้อนี่ นี่ นี่ปลาไหล ชัดเจนเนาะครับเนาะ มันตัวหน่อยบ้ามีบ่แทงเลยครับเด้อมันตัวหน่อย บ้ามีบ่ขอเอา เอานี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องผม นี่ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ พอสองตัวพี่น้องผมแต่ว่าตัวหน่อย พ่อสองตัวพี่น้องผม พ่อสองตัวแต่ว่ามันเป็นตัวหน่อยมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับ นี่ นั่นอีกตัวหนึ่งไปใส่ละเข้าไปแล้ว อืมไหวขนาด ส่วนงู อยู่ฝุ่น บ้ามีว่าปูคักๆละเห็ดมันเดียวนี่ นั่นงู ไป อ้าปลาไหลหน่อยคือไหลเดี๋ยววะ เฮ้ยพี่น้อง เส้นนี้ปลาไหลหน่อยไหลพี่น้องผม ตัวใหญ่บ่ยอมออกเลยหลังจากที่บ้าวมี แย่งมาฉลาดแห้ง มีแต่ตัวน้อยไปใส่ละตัวน้อยก็ได้บ้างหัน มุดดินแล้ว กูว่าจะตายเถอะวะ เห็นอยู่นี่บ้างหัน อืม อืม โอ้ปลาไหลหน่อยหลายอยู่ตัวนี้ไหม อ่ะไปเห็นปลาไหลสองสามตัวนะพี่น้องเนาะเห็นปลาไหลอยู่สองสามตัว ถ้าเอาบ่ได้หรอกพี่น้องตัวมันน้อยไป ไปไม้ไม้เฮาบานสิแจ้งทิมซื้อๆบ่ได้เด้นี่ อืม เอาหอดไม้เลยพี่น้องตรงสู้เป้าหมายเลย สิบ่ได้บ่จักตัว ย่างลงใส่ละโอ้ โอ้พี่น้องเดี๋ยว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 
มันสิอยู่ให้แทงจักตัวบ่ได้อย่างนี้งูก็ได้ บ่เห็นจักตัวเลยบาดพี่น้อง ตายละ แม้กระทั่งงูก็หายากพี่น้องผม แม้กระทั่งงูก็หายาก งูตัวเดียวก็บ่มีพี่น้อง ตาย มาหางูบ่พอจักตัว เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้เห็นตัวหนึ่งพี่น้องผม เห็นตัวหนึ่งเอาได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นั่นพี่น้องผมเนี่ย แต่ว่าเขาสิแท่งกลางตัวถือบ่ถืออีกเรื่องหนึ่งพี่น้องผม มาลุย โอ้ยไปแล้วพี่น้อง อ่าคือบ่อยู่อ่ะ แบบนี้มันสู้แหลมบ่ได้เด้พี่น้อง แบบนี้สู้แหลมบ่ได้ แบบแหลมดีกว่าเนาะครับเนาะ สู้แหลมบ่ได้พี่น้องสู้แหลมบ่ได้ แบบนี้แหลมดีกว่าพี่น้องผม โอ้ย ไป เฮามาลุย ป่าดงดิบต่อ
อืมปลา ปลาปลา ลูกคอกเฮาก็ยังอยู่เด้อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อลูกคอกเฮาก็ยังอยู่คือเก่า อยู่คือเก่า เมียมันก็จักสิอยู่ไสล่ะพี่น้องผม ว่ามื้อนี้สิแห้วอยู่ดอกพี่น้องว่ามีว่าสิแห้วอยู่ เป็นแต่บ่ได้หยังดอกบักหอยกับบ่ทันกล้าลงเอามันเลิก ปีงหลาย ต้องหาแนวมาอ่าสอนเอาพี่น้องว่ามีก็ลืม ลืมแนวสอนแต่ว่าหลายอยู่บักหอย สมวกตัวนี้นี่มัน มันแทงบ่เข้าแม่พี่น้อง นี่ แทงงูบ่เข้าว่าหั่น ลาดฟาดอยู่ แสดงว่า มันสิคือบ้าวกายว่าก็เปลี่ยนแหละ บักหอยพ่อมีเด้อพี่น้องเด้อบักหอยได้หลายอยู่ดอกคันสิเอาแต่ว่า จุดประสงค์หลักของเฮามาเอา แนวอยากแนวกินที่ทีมงานกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดินอยู่ฝุ่นสิไปเอาได้จังได ทางหน้าเพิ่น เอา ปิดคลิปอยู่กลางสานี่แหละพี่น้องบาทนี่ มันบ่มีนั่นเด้สิเฮ็ดจังใดปลากระได ปิดคลิปอยู่กลางสาเนาะครับเนาะ มันสิไปใส่เบิดว่าปลา แม่กระทั่งงู แม่กระทั่งงูพี่น้องผม ถ้าเก้าก็น่าสิพอมี แต่ปลาลูกคอกนะ นี่บักหอยบักหอยก็มีอยู่สองตัวใหญ่คันคันที่เก็บมันเพิ่นบ่ทันพอก้อย คันที่เก็บบ่ทันพอก้อยพี่น้องผม เอาเอาขอบคุณโอ้พลาดมานี่พลาดพี่น้องบ่ได้ยักตัวแทงงูก็บ่ถึก ปลาไหลสองสามตัวกับตัวน้อยพวกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านผมพี่น้องผมผิดเป็นประการใดครับผมคำใจยะท่าทางที่ผมสุภาพอยู่ออกไปบ้ามีขอโทษขอไปด้วยพี่น้องเด้อฝากกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ หอยมันก็โอเคอยู่เด้ สองสามหน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆอ่ะไปพี่น้องผม เอากลับมาสู่สภาพเดิมพี่น้องผมยี่สิบกว่านาที เดี๋ยวบ่าวมีกสิได้เปิดร้านให้พี่น้องได้เข้ามาจับใจอ่าใส่สอยบริการกาแฟกาแฟโบราณเฮาโกโก้นมสดอีหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆครับพี่น้องผม อ่าคลิปหน้ายังว่ากันมื้อนี้ก็เห็นหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องผมเห็นปลาไหลสดๆสองสามตัวเห็นงูเห็น หอยเห็นปูเห็นปลาเบิดทูอย่างมันเอาบ่ได้มันตัวน้อยเฮาก็บ่อยากเอาเนาะพี่น้องเนาะปลาลูกคอกก็เห็นสองสามหมู่พุ่นเด้ ปลาลูกคอกก็เห็นสองสามหมู่เหลือตัวเดียวแล้วพี่น้องผม เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือแต่บักหมอกเด้อพี่น้องเด้อ บักเมาเฮาได้ตายไปแล้ว เหลือแต่บักหมอกตัวเดียวเหงาตัวจังว่าบ้าวมีกับอีสานบ้านไข่หนุ่ยว่าสิหามาเลี้ยงเพิ่มให้เป็นหมู่มัน มันเหงาเบิ่งแล้วมันสิเหงา คือบ่เป็นตาอยู่บ่หาวบ่ใดคือเก่าน่ะนะ บักหมอกเฮา อ้วนท้วนสมบูรณ์พี่น้องผมส่วนไผที่ติดตามเอาขอบคุณครับพี่น้องผมผ่านแล้วคือผ่านมือไม่จัดไม่นอกขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมอย่าถิ่มอย่าปลาอย่าล่าอย่าล่างกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอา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 อย่าขึ้น